สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ อยู่ข้างหลังคือสมุนไพรตามอันนี้รางจืดนะพี่น้อง อันนี้เสลดพังพอนนะ <laughs> เคยเห็นว่าล่ะ นี่คือเสลดพังพอนนะครับ เถาล้างจืดนะพี่น้องเนาะเครือล้างจืดนั่นแหละนะครับ ตัดกำลังตัดเอาเดี๋ยวเสียวไปปลูกเอาไปแพร่นะตัดอีก
เอาแบบนี้ป่ะ แต่เป็นท่อนเด้อ
ฮะ
แต่เป็น
บ่เอา
นี่
เครือไง
เนี่ย
เดี๋ยวมันติดนั่นบ่ล่ะ
โอ้ดอกเขาใหญ่
โอ้เครือนี่เครือได้เนี่ยพี่น้องบ่แม่น <laughs> ต้นนะเขาเอิ้นเครือนะ
มันกำลังสิออกหาก
บ่แม่นต้นนะเนี่ยครับ
เอาไปปักดินได้เลยเนาะอย่างนี้เนาะ
จังซี่เอาไปเฮาสิเอาไปปักดินนะพี่น้องนะนี่
อุ้ยเครือใหญ่มาก
เดี๋ยวสิเอาไปปลูกไว้บ้านสวนอีสานบ่เจ้า
เอาไว้ให้
<laughs> ดอกล้างจืดนะพี่น้องนะก็สิเป็นออกสีม่วงๆนะครับดอกตูมก็สิจังซี่นะครับกำลังสิโพนะครับ นี่ดอกตูมก็นั่นก็เป็นจังซี่นะ เป็นจังซี่นี่แหละดอกล้างจืดที่สรรพคุณดีเยี่ยมบ้านผู้ใดก็ควรต้องมีนะครับล้างจืดเพราะว่าโดนพิษอย่างต่างๆนะบ่ว่าสิสารพงสารพิษโดนยาโคงยาฆ่าแมลงอย่างต่างๆนะฆ่ายงฆ่าหญ้าเอาอันนี้ไปถอนนะพี่น้องนะด้วยการเอาใบไปต้มกินเท่านั้นเองนะครับหรือว่าสิเอาไปตำแล้วก็ไอ้น้ำผสมลงซื่อๆไอ้กลืนกองเอาแต่น้ำแล้วก็กินได้นะพี่น้องนะการแก้ถอนพิษการถอนพิษอย่างต่างๆนะครับรวมถึงเลิกลงเลิกเราได้นะพี่น้องนะด้วยสมุนไพรอันนี้นะครับ
รางจืดค่ะ
ล้างจืดล้างจืดพุ่นเป็นเครืออุดรูดขึ้นไปพุ่นดอกมันก็จู้สูงๆพุ่นนะ <laughs> พุ่นละอยากได้กันบ่เนาะ <laughs> ดอกงามๆจังเสีย <laughs> ไปสมุนไพรดีเยี่ยมต้องมีประจำบ้านทุกคนนะพี่น้องนะอันนี้ขอให้มีไว้ในบ้านปลูกไว้บ่เสียหายนะครับไอ้เบิ้งใบมันชัดๆนะพี่น้องนะเนี่ยใบเป็นลักษณะนี่เลยนะครับออกหนาๆแน่นะครับลำเครือถ้าเครืออ่อนมันก็ยังเขียวอยู่ก็สิเป็นยังซี่นะครับไอ้ที่ลำแบบดึกดำบรรพ์ก็ต้องรุ่นที่ตัดให้เบิ้งตอนแรกนะครับบ่แม่นฟืนเด้อ
ใหญ่มากเลยค่ะ
<laughs> เครือเถาไอ้ล้างจืดนะพี่น้องนะก็สิเขาก็การไปเพาะเขาก็สิตัดเอาเป็นท่อนท่อนนะครับท่อนแล้วเขาไปปักไว้น้ำดินหม่องที่มันชุ่มหรือว่าให้น้ำเป็นประจำเท่านั้นมันก็สิโป่งขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเองนะครับ
นี่ค่ะ เขามีรากมาแล้วค่ะนี่ค่ะ
<laughs> นี่
รากเขานี่ค่ะ
เห็นบ่งามบ่
สามารถเอาไปปักลงดินได้เลยค่ะ
สุดยอดนะครับ
สุดยอดสมุนไพรชั้นเยี่ยม
ถ้า ผู้ใดมีพื้นที่อย่างน้อยก็เอาไปปลูกไว้นะพี่น้องบ่เสียหายเลยรางจืดเฮา <laughs> เสลดพังพอนนี่แหละที่เฮาเอาไปแก้เริมแก้งูสวัดแบบหายขาดทั้งภายในภายนอกนะครับด้วยการเฮาเอาใบมันไปตำผสมกับน้ำซาวเข่าแล้วเฮาเอากากที่เสลดพังพอนนี่มาทาที่โปะที่แผลแล้วก็น้ำมันไอ้ที่เฮาผสมไปเนี่ยผสมกับน้ำซาวเขาเฮาก็กินเท่านั้นเองนะครับอันนี้หายเลยนะครับพวกเริ่มงูสวัดอีหยังหรือว่าคันหรือว่าเป็นพื้นเป็นตุ้มอีหยังนี่ตำผสมเหล้าใบมันตำผสมเหล้าพอกทาเท่านั้นเองนะครับนี่คือเสลดพังพอนของดีหาง่ายนำบ้านเฮาขอ <laughs> แต่ต้องไปปลูกก่อนเด้อ <laughs> จึงสิหาง่าย <laughs> ขุด นี่สิเอาไปปลูกนะพี่น้องนะ อันนี้อีสานบ่เจ้าสิไปปลูกไว้สวนนะครับ นี่แหละการเอานี่เอาไป เอาต้นน้อยไป ปักเลยนะครับใส่เบิ้งหากมันดู ก็สิเป็นจังซี่นะครับ นี่คือหากของเสลดพังพอน ต้นหนาดนะพี่น้องต้นใบหนาดนะครับอันนี้ก็สุดยอดเรื่องสมุนไพรบ่ว่าสิตอนคลอดลูกใหม่ๆนะครับหรือว่า แก้อหย่างแก้ไม้กงไม้เกณฑ์ได้นะครับด้วยใบหนาดวิธีทำอีสานบ่เจ้าลงคลิปไปแล้วนะครับนี่เป็นป่าแล้วนะพี่น้องเป็นป่า <laughs> มาสวนดงสมุนไพรเนาะก็นี่แหละพี่น้องเขามาขอสมุนไพรเพื่อไปขยายพันธุ์นะ <laughs> ผู้ใดอยากได้ตามไปบ้านสวนอีสานบ่เจ้าโลดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ได้แล้ว กลับบ้านกัน